B L B L B G
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
S
อันตัวผมนายมิสเตอร์บีถ้าหากวันนี้ใครปวดท้อง จะ ปวดเมื่อกี้หรือปวดหลายปี
B G S
ก็ลองมาฟังผมป่าวร้อง เพราะว่าปวดท้องมีหลายวิธี เกิดจากลำไส้จากกระเพาะหรือนิ่วในถุงน้ำดี ฝีในตับหรือไส้ติ่งอักเสบวันนี้จะมาให้ความรู้กันพอสังเขปว่าการปวดท้องมันเกิดขึ้นได้จากอวัยวะ ทั้งภายนอกและ
B
ภายในถ้าปวดตรงบั้นเอวมันเกี่ยวกับไตถ้าปวดตรงชายโครงขวาจะเกี่ยวกับตับและถุงน้ำดีกระเพาะอาหารกับตับอ่อน
B G S
จะปวดตรงใต้ลิ้นปี่
ถ้าลำไส้เล็กจะปวดตรงรอบสะดือ
บริเวณนี้
นอกจากนี้การปวดท้องยังเกิดได้อีกหลายคดีทั้งปวดประจำเดือนทั้งท้องเดินและกรดในกระเพาะทั้งแก้จึงควรดูแลอาหารการกิน
และยิ่งโดยเฉพาะ
ควรบริโภคอาหารย่อยง่ายตามเวลาทุกมื้อเท่า นี้สุขภาพของเราก็สบาย
B G S
วันนี้มิสเตอร์บีจึงฝากไว้เป็นกลเม็ดด้วยปรารถนาดีต่อสุขภาพของคุณจาก
B G S
BGS
B B G S.
เขาจัดให้
หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมวันแม่ 12 สิงหา พสกนิกรชาวตราดสวมเสื้อสีฟ้าร่วมเฉลิมพระเกียรติ คืบหน้าคนร้ายชิงทองตำรวจเรียกสอบผู้ต้องสงสัย หลังพยานชี้ สุดท้ายหลักฐานไม่ชัดเจน 2 ชาวกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระบะ 4 ประตูถูกชนกลางลำ ดับ 1 สาหัส 1 ชาวต่างชาติขี่รถจักรยานยนต์กำลังเลี้ยวถูกกระบะขับตามหลังมาชนท้ายได้รับบาดเจ็บ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวเสียงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com หลายหน่วยงานในจังหวัดตราดจัดกิจกรรมวันเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ขณะพสกนิกรชาวไทยสวมเสื้อสีฟ้าร่วมเฉลิมพระเกียรติ เวลา 7 นาฬิกาวันที่ 12 สิงหาคม 2558 ที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ประชาชน ชาวตราดจำนวนมากร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม และเนื่องจากช่วงนี้จังหวัดตราดมีฝนตกลงมาเกือบทั้งวัน จึงได้จัดเตรียมเต็นท์และจัดตั้งโต๊ะสำหรับวางสิ่งของให้กับประชาชนนำมาทำบุญ รวมทั้งเก้าอี้ด้วย จากนั้นเวลา 9:30 น.ที่ศาลาประชาคมจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนางอุบลรัตน์ธีรจันทรางกูล นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราด นำข้าราชการและประชาชนร่วมการประกอบพิธีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ โดยข้าราชการประชาชนร่วมกันลงนามถวายพระพรและกล่าวสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและร่วมกันกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคล ขณะที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 บ่อไร่นาวาเอกกฤษชัยจำนงเนียน ผู้บังคับการพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 บ่อไร่นำข้าราชการและลูกจ้าง ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โดยเปิดกลวยดอกไม้เป็นรูปเทียนแพ วางพานพุ่มถวายราชสักการะและกล่าวคำอเสรวาทราชสดุดี พร้อมกับนำถวายพระพรชัยมงคล รวมถึงการจัดกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อสังคม เช่นบริจาคโลหิต ปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติตามโครงการ กองทัพไทยร่วมใจปล่อยพันธุ์ปลา 5 ปี 42 ล้านตัวเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บริเวณสระน้ำภายในหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 14 บ่อไร่ ต่อมาเวลา 10 นาฬิกาที่หน้าศาลาร้อยปีตราด นายภคพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการส่งมอบเสื้อพระราชทานและเข็มกลัดพระราชทาน Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ โดยมีข้าราชการเยาวชน ประชาชน ตลอดจนชมรมจักรยานในจังหวัดตราดเดินทางมารับเข็มจำนวนมาก โดยจังหวัดตราดนั้นเปิดลงทะเบียนผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้กว่า 1,300 คน ซึ่งสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานเสื้อพระราชทานและเข็มกลัดพระราชทานให้ประชาชนที่ร่วมกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ และผู้ปฏิบัติที่ร่วมทำงานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้ด้วย ในช่วงเย็นเวลา 19 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในการถวายเครื่องราชสักการะและจุดเทียนชัยถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งมีพ่อค้าประชาชนตลอดจนนักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมจำนวนมากและพร้อมใจกันใส่เสื้อสีฟ้าสำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย พิธีการวางพานพุ่ม ถวายราชสักการะจากหน่วยงานราชการ ภาคเอกชน องค์กรชุมชนต่างๆ การจุดเทียนชัยถวายพระพร รวมถึงการร้องเพลงสดุดีมหาราชา และเพลงสรรเสริญพระบารมี การกล่าวคำปฏิญาณตนว่าจะเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาท พร้อมทั้งร่วมกันสร้างความรัก ความสามัคคีให้เกิดขึ้นในสังคม โดยการจัดพิธีจังหวัดตราดได้จุดพลุเพื่อเฉลิมฉลองด้วย
โอกาสบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เคียงคู่ฝ่า ทุกพระองค์
คืบหน้าคดีชิงทองกลางเมืองตราด พบผู้ต้องสงสัย1ราย พยาน2คนระบุใช่คนร้าย แต่ตรวจสอบหลักฐานทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่ใช่ พันตำรวจเอกบุญส่งปีขุนทศผู้กำกับการสภ.เมืองตราดเปิดเผยว่า ความคืบหน้าคดีอยู่ระหว่างการไล่ล่าคนร้าย โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ทั้งกองกำกับการและสภ.เมืองตราด ออกสืบหาข่าวตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนี ซึ่งจะเร่งดำเนินการติดตามคนร้าย คิดว่าไม่น่าจะพลาดและจับกุมคนร้ายได้ พันตำรวจเอกบุญส่งกล่าวอีกว่า เมื่อวานนี้ได้ตัวผู้ต้องสงสัยมา1คน พยานบุคคล2คนยืนยันว่าใช่คนร้าย ประกอบกับผู้ต้องสงสัยมีลักษณะรูปร่างใกล้เคียงกับคนร้ายในภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิด จึงได้นำตัวมาทำการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์ ทั้งพิมพ์ลายนิ้วมือ ตรวจเนื้อเยื่อ เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับเนื้อเยื่อของคนร้าย ที่ติดอยู่กับก้อนหินที่ใช้ก่อเหตุปรากฏว่าไม่ตรงกันจึงปล่อยตัวไป ก่อนหน้านี้ร้อยตำรวจโทสิงห์นารีรองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.ไม้รูดกล่าวว่า หลังจากมีการประชุมในช่วงเช้าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตราดได้ประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับสถานีตำรวจทุกแห่งในจังหวัดตราด และพบว่าผู้ต้องสงสัยอยู่ในพื้นที่ไม้รูด จึงได้มีการนำตัวส่งมายังสภ.เมืองตราด เพื่อสืบสวนและตรวจลายนิ้วมือปรากฏว่าไม่ตรงกัน ส่วนในเรื่องของเสื้อที่มีข้อความของกองทัพเรือนั้น เจ้าหน้าที่ได้ทำการส่งไปยังกองทัพเรือเพื่อทำการตรวจสอบแล้วแต่ยังไม่ได้ตอบกลับมาคาดว่าเป็นเพราะติดวันหยุด สองชาวกัมพูชาขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระบะ4ประตู ถูกชนกลางลำดับ1สาหัส1เวลาประมาณ 16:30 น.วันที่ 12 สิงหาคม 2558 ที่บริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด พันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้ว พนักงานสอบสวนสภ.เมืองตราด ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัส หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพร้อมกับประสานไปยังกู้ภัยตราด และรถกู้ชีพโรงพยาบาลตราดให้เดินทางไปรับผู้บาดเจ็บ ในที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บ2รายอาการสาหัส รายแรกไม่ทราบชื่อเป็นชาวกัมพูชา ศีรษะแตก เลือดไหลออกจากปาก จมูกจำนวนมากรวมถึงขาหักทั้งสองข้าง เจ้าหน้าที่กู้ภัย และกู้ชีพโรงพยาบาลกรุงเทพตราดได้ทำการปฐมพยาบาลพร้อมทั้งปั๊มหัวใจช่วยชีวิต ท่ามกลางประชาชนจำนวนมากที่มุงดูเหตุการณ์ อีกรายคือนายเขียวอายุ 35 ปีเป็นชาวกัมพูชา ได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกและมีแผลถลอกตามร่างกาย จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวทั้งสองส่งโรงพยาบาลตราด ขณะคู่กรณีเป็นรถยนต์กระบะโตโยต้า 4 ประตู หมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่7459 ตราด สภาพรถด้านหน้าพังยับ หม้อน้ำแตก และมีรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียน มม้าททหารต่อเต่า 35 กรุงเทพมหานครติดอยู่หน้ารถ ส่วนคนขับรถยนต์เป็นชายไม่ประสงค์ออกนาม จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบว่าจุดที่รถยนต์ชนรถจักรยานยนต์นั้นอยู่บริเวณหน้าตู้ยาม สายตรวจอบจ.หลังจากชนแล้วได้ลากรถจักรยานยนต์ไปไกลกว่า 117 เมตร ขณะผู้บาดเจ็บทั้งสองรายกระเด็นไปไกลกว่า 80 เมตร คนขับรถยนต์ให้การกับพันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้วว่าตนเองกำลังขับรถยนต์มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองตราด เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุกำลังจะแซงรถยนต์เลนซ้าย ปรากฏว่ารถของผู้บาดเจ็บขี่ออกมาจากข้างถนนตู้ยาม สายตรวจอบจ.เพื่อข้ามจุดเลี้ยวแต่ตัดหน้า2คัน ก่อนที่รถยนต์ตนเองจะพุ่งชนกลางลำโดยที่ไม่สามารถเบรกรถได้ทันและเกิดอุบัติเหตุขึ้น ล่าสุดหญิงสาวชาวกัมพูชาเสียชีวิตแล้วที่โรงพยาบาลตราด หลังเจ้าหน้าที่ช่วยกันปั๊มหัวใจนานกว่า 30 นาที
ผมไม่เห็นเลย ก็ไม่เห็นเลยครับ อยู่ ผมวิ่งเลนขวามาครับ แล้วก็มันมีรถด้านซ้ายอยู่หนึ่งคันผมก็แซงมาปกติ แล้วก็เขาก็เบี่ยงมาเลยครับเขาจะไม่พ้นรถด้านซ้ายอยู่แล้วแหละ
ก็เลยชนมา
ครับเบรกไม่ทัน เบรกไม่ทัน
เขาข้ามถนนเปล่าพี่
เขาข้ามมาจากฝั่งนู้นครับ
อ๋อเหรอ
ชาวต่างชาติขี่รถจักรยานยนต์กำลังเลี้ยวถูกกระบะขับตามหลังชนท้ายได้รับบาดเจ็บ บริเวณหน้าทางเข้าบ้านล่างหน้าวัดไผ่ล้อม เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถจักรยานยนต์มีผู้บาดเจ็บ1ราย เมื่อเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บเป็นชาวต่างชาติ ชื่อนายจอห์นสันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดจึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาล ตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่ และคู่กรณีเป็นรถยนต์ยี่ห้ออีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้ลอลิง 3922 จันทบุรี โดยพลเมืองดีให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทั้งสองคันได้ขี่มาจากถนนสายหลักเมือง โดยผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์มาข้างหน้ารถขวาเข้าบ้านล่าง แต่ถูกรถยนต์กระบะที่ตามหลังมาชนท้าย จนรถล้มและได้รับบาดเจ็บดังกล่าว จากนั้นพันตำรวจโทจักรพันธ์เดินทางมาบันทึกในที่เกิดเหตุ และเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาตกลงชดใช้ความเสียหายกันต่อไป
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดซ้อมใหญ่กิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่แบ่ง 3 ระยะ ไกลสุด 103.6 กิโล นายภัคพันธ์โพแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนเยาวชน ตลอดจนชุมชนรักจักรยานในจังหวัดตราดร่วมซ้อมใหญ่กิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ โดยเริ่มปล่อยตัวจากหน้าศาลากลางจังหวัดตราด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมปั่นจำนวนมาก โดยการซ้อมในครั้งนี้เป็นการทดสอบเส้นทางของกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่ โดยจะจัดขึ้นทั่วประเทศในวันอาทิตย์ที่ 16 สิงหาคมนี้ ซึ่งนอกจากซ้อมเส้นทางแล้วยังเป็นการซักซ้อมผู้ปฏิบัติงานทั้งหมด ตั้งแต่การอำนวยการจราจร การร่วมบันทึกลง Guinness Book World Record ที่จะมีผู้ดูแลผู้ปั่นจักรยานเข้ามาร่วมบันทึกสถิติ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามหลักสากล ทั้งเจ้าหน้าที่จัดกิจกรรมปล่อยขบวนพยานในการบันทึกสถิติ ทำหน้าที่ประจำ ตำแหน่งทุก 50 เมตร ในระยะทางที่บันทึกสถิติ 4.1 กิโลเมตร และเจ้าหน้าที่สแกนบาร์โค้ดบริเวณจุดลงทะเบียนและจุด checkpoint ในการทำหน้าที่นับจำนวนจักรยาน ทั้งนี้กิจกรรมปั่นเพื่อแม่ของจังหวัดตราดกำหนดเป็น 3 ระยะ ระยะใกล้ 5 กิโลเมตร ระยะกลาง 25 กิโลเมตร และระยะไกล 3.6 กิโลเมตร โดยระยะไกลที่สุดมีนักปั่นมืออาชีพเข้าร่วมกว่า 100 คัน อบต.แม่รูดจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเพื่อแม่ ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและทำความสะอาด เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันแม่แห่งชาติ ที่บริเวณหาดบานชื่น ตำบลแม่รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายชัยวัฒน์ โอชนานนท์ นายอำเภอคลองใหญ่เป็นประธานในการเปิดโครงการทำความดีเพื่อแม่ เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 83 พรรษา 12 สิงหาคม 2558 ซึ่งมีนายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐ นายกอบต.แม่รูด สมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน นักเรียนและประชาชนเข้าร่วม ในอำเภอคลองใหญ่ได้วางพานพุ่มเงิน พุ่มทอง เปิดกลวยกระทง ดอกไม้ธูปเทียนแพร ถวายราชสักการะ ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ และกล่าวคำถวายราชสดุดีรวมถึงร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีร่วมกัน ต่อมาเป็นพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน ซึ่งพันธุ์สัตว์น้ำได้รับการสนับสนุนลูกกุ้งแชบ๊วย 300,000 ตัวจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งตราด และเต่าทะเลจากศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเล และชายฝั่งอ่าวไทยตะวันออก ซึ่งระหว่างการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ พระสงฆ์สวดบทชยันโต ต่อด้วยกิจกรรมสร้างที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำ วัยอ่อนที่สร้างจากซังเชือก กิจกรรมทำความสะอาดหาดบันชื่อด้วยการเก็บขยะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมปั่นเพื่อแม่ ซึ่งมีทั้งนักเรียนประชาชนทั่วไป ร่วมกันสวมเสื้อฟ้าและพากันปั่นจักรยานจากอบต.แม่รูดมายังหาดบานชื่นอีกด้วย อำเภอคลองใหญ่จัดพิธีเทิดพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิม พระชนมพรรษาครบ 83 พรรษา 12 สิงหามหาราชินี ที่หอประชุมโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอคลองใหญ่นำข้าราชการในพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน นักเรียนประชาชนทำพิธีเทิดพระเกียรติถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม โดยอำเภอได้จัดทำบุญในช่วงเช้า และในอำเภอลงนามในสมุดถวายพระพร ประกอบพิธีเทิดพระเกียรติต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี จบแล้วร่วมกันถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์และจตุปัจจัยไทยธรรม จบพิธีเทิดพระเกียรติในช่วงเช้า ขณะที่อำเภอบ่อไร่นายสมชายสิงห์กุลนายอำเภอบ่อไร่ ได้จัดพิธีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล ขึ้นเช่นเดียวกัน โดยมีข้าราชการพ่อค้าประชาชนในอำเภอบ่อไร่ร่วมลงนามถวายพระพรและกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรติ
งดเหล้าเข้าพรรษา โครงการงดเหล้าเข้าพรรษานี้นับเป็นสิ่งดีงามที่เป็นทุนทางวัฒนธรรมของสังคมไทยแต่ดั้งเดิมที่ถูกปล่อยปละละเลยมานานเมื่อได้รื้อฟื้นค่านิยมที่ดีงามกลับคืนมานับเป็นคุณค่าสำคัญของประเทศไทยเลยนะครับ โดยผลจากการประเมินการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษาตั้งแต่ปี 2546 ถึง 2552 พบว่านักดื่มประมาณ 1 ใน 3 ได้งดการดื่มทั้ง 3 เดือนตลอดเทศกาลซึ่งมีแนวโน้มจะงดดื่มในช่วงเข้าพรรษาต่อไปทุกๆปีและมีผู้ที่งดดื่มตลอดชีวิตหรือดื่มน้อยลงในช่วงนอกพรรษามีจำนวนมากขึ้นด้วย ส่วนกลุ่มนักดื่มที่อยากร่วมโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาบางส่วนถึงแม้จะงดดื่มตลอด 3 เดือนไม่ได้แต่ก็มีการปรับลดทั้งปริมาณและความถี่ในการดื่มช่วงเข้าพรรษาให้น้อยลงด้วยครับ มีคำถามว่างดเหล้าเข้าพรรษาให้อะไรกับคุณ คำตอบที่ได้มี 3 ข้อดังนี้ครับ 1. การงดเหล้าเข้าพรรษาเป็นการหันมาปฏิบัติตามหลักของพุทธศาสนาและรักษาศีลธรรมที่ดีงามคนไทยส่วนใหญ่มักใช้วันสำคัญทางศาสนามาเป็นฤกษ์ดีในการทำสิ่งใหม่ๆหรือลดละเลิกสิ่งที่นำมาซึ่งความเสื่อมแก่ชีวิตเช่นวันเข้าพรรษาที่พ่อแม่ส่วนใหญ่มักให้ลูกหลานบวชตามประเพณีในช่วงนี้เพราะเชื่อว่าจะได้บุญมากแต่สำหรับผู้ที่ไม่พร้อมบวชกายก็สามารถบวชใจได้โดยการตั้งจิตอธิษฐานตั้งใจละเว้นไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งปวงการงดดื่มเหล้าในช่วง3 เดือนของการเข้าพรรษารวมทั้งการถือศีลและเป็นเวลาดีที่จะเริ่มต้นทำสิ่งดีๆในชีวิตของคุณเพื่อมอบแด่คนที่คุณรักดังนั้นเข้าพรรษานี้เริ่มเลยนะครับ 2. ให้สุขภาพใจที่ดีมีปัญญาที่สมบูรณ์การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลต่อสุขภาพชัดเจนทั้งในระยะสั้นและระยะยาวจากการสะสมของฤทธิ์แอลกอฮอล์ครับ ทั้งเป็นต้นเหตุของการเกิดโรคภัยไข้เจ็บกว่า 60 โรคไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งตับแข็งหัวใจวายทำลายสมองเป็นที่มาของโรคความจำเสื่อมการตัดสินใจผิดพลาดมึนงงอีกทั้งก่ออุบัติเหตุอาชญากรรมตามมาอีกมากมายทำให้แต่ละปีคนไทยเสียชีวิตจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กว่า 26,000 คนและพิการอีกจำนวนนับแสนคนเรียกได้ว่าขาดสติจากน้ำเมาเพียงครั้งเดียวอาจเสียชีวิตหรือเสียอนาคตได้เลยช่วงเข้าพรรษาจึงนับเป็นโอกาสดีที่จะช่วยลดเหตุร้ายเหล่านี้และจะเป็นช่วงเวลาของการพักฟื้นร่างกายของนักดื่มดีกับสุขภาพของคุณเองอย่างแน่นอนครับ 3. เป็นช่วงเวลาให้ความสุขกับครอบครัว คนที่มีส่วนสำคัญที่สุดในชีวิตมีความใกล้ชิดกับนักดื่มมากที่สุด นั่นคือคนในครอบครัว งานวิจัยพบว่าปัญหาความรุนแรงในครอบครัวที่เกิดจากผู้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในครอบครัวขาดสติ ใช้ความรุนแรง ทะเลาะวิวาท ทำร้ายกัน จะมีมากกว่าครอบครัวที่ไม่มีคนดื่มประมาณ 4 เท่า แต่หลังจากมีโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาแล้ว สมาชิกในหลายครอบครัวสามารถลดละเลิกได้ ทำให้ครอบครัวมีช่วงเวลาของความสุขเพิ่มมากขึ้น เงินในครอบครัวก็มีเหลือมากขึ้นด้วยครับ ช่วงเข้าพรรษานี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมีข้ออ้างในการเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะนิสัยคนไทยที่เรารู้กันดี มักจะขี้เกรงใจ ปฏิเสธใครไม่เป็น ก็ใช้โอกาสเข้าพรรษานี้แหละครับ ใช้ปฏิเสธอบายมุข ใครที่ชวนคนอื่นดื่มเหล้าในช่วงเข้าพรรษา ก็ถือว่าบาปมากนะครับ ถ้าจะชวนกันก็ชวนกันงดเหล้าเข้าพรรษา เช่นจากที่เคยรวมกลุ่มกันกินเหล้าตอนเย็น ก็ควรเปลี่ยนเป็นการหากิจกรรมอื่นทำแทน เช่นการเล่นกีฬา ออกกำลังกาย เล่นเกม หรือหากอยากจะหาอะไรดื่มกินกัน ก็เปลี่ยนไปดื่มเครื่องดื่มสุขภาพอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นชาหรือน้ำผลไม้ ก็จะเป็นการรักษาสุขภาพ และคุณจะพบว่าวงเพื่อนที่ไม่มีน้ำเมา เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดีเยี่ยมเลยครับ จากข้อมูลข้างต้น จะจริงหรือไม่ว่างดเหล้าแล้วได้ประโยชน์มากมาย อันนี้ไม่มีใครตอบได้ดีเท่าตัวคุณนะครับ เข้าพรรษานี้ลองเริ่มดูสิครับ
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 28-34 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร